วคนลาวน่ารัก คนลาว ตอนที่เรามีเหตุการณ์คนลาวนี่ก็เป็นให้กำลังใจเราเหมือนกัน น่ารักน่ารักสบายดี
สบายดีสบายดี
เออถ้ามีงงงานงานลาวจ้างติดต่อได้เลยไปเลย
เออได้เลยเดี๋ยวไปไป
ไปเลย
พี่น้องจ้างได้เด้ไปไปรีวิวสินค้า
เออ
ไปได้ไปได้ข้ามโขงไปเลย
ประเทศลาว I love you
I love you ข้ามโขงไปเลย
เออ
เออเขมรบอกไป
ก็เป็นมาไป
เออไปแล้วไปได้เดี๋ยวไปขายน้ำพริกเด้
เออไปลาวไปได้ ลาวได้อินโดนีเซียได้
เดี๋ยวเดี๋ยวสีไปซอยอาจารย์เบียร์ขายน้ำพริก
เออเดี๋ยวน้ำพริกเข้าไปเดี๋ยว
ประเทศ
โอ้ยเดี๋ยวฉัน
จะไป
ลาว
ไปซอยไปซอยไปซอยไม่ต้องไม่ต้องจ่ายตังค์
เออเดี๋ยวไปชวนไป เยี่ยมเลย
มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไป
ฉันจะไปซอยไปเที่ยว
โอ้ดีดีดี
ช่วยไปเที่ยวด้วย
สบายดีพี่น้องลาว
ดี
อืม
ซื้อค่ะกดก่อนห้าสี่สามสองหนึ่งกดค่ะ
ก็จ้า แล้วเดี๋ยวตอนเช้าน่าจะมีตักข้าวเหนียวใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวแม่เอากับแกล้มด้วยแล้วก็เอาข้าวเหนียวกินไปด้วยเลยแล้วก็ตักบาตรไปด้วย
เออ เออ
เออ
เฮ้ยประเทศประเทศไทยมายังวะ
อันนี้ฟิลิปปินส์
ยังยังยัง
ฟิลิปปินส์ขอฟิลิปปินส์หน่อยเพื่อนยาก
ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์เพื่อนยากเพื่อนรัก
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เพื่อนยากเพื่อนรัก
ฟิลิปปินส์เพื่อนรัก
ฟิลิปปินส์เดี๋ยวปีหน้าได้เป็นประธานอาเซียนเราจะเป็นเพื่อนเธอโอ้ย
เพื่อนรักเพื่อนรัก I love you
เพื่อนรัก I love you ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ I love you
I love you
เฮ้ยช่วยดูแลประเทศ you ด้วยนะประเทศ I ด้วย
อ่า
เออแล้วก็อีมาเลเซียมันกวนตีนฟัดมันหน่อย
อ่า
ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เพื่อนรักเพื่อนรัก
เพื่อนรักฟิลิปปินส์อ่าฟิลิปปินส์อันนี้อะไรสิงคโปร์
สิงคโปร์
อันนี้ฟิลิปปินส์
ระหว่างดูโชว์กดอาจารย์กดตะกร้าให้อาจารย์เบียร์ด้วยนะจ๊ะ
กดตะกร้าด้วยจ้ากดตะกร้าด้วยจ้า
ดูโชว์
ดูโชว์อย่าลืมกดตะกร้าจ้า
กดดูโชว์ด้วยทุกคน
กดตะกร้าด้วยนะคะ ขายน้ำพริกไปด้วยขายอะไรต่างๆไปด้วยแล้วก็
จ้า
เออ
ขายหมูไปด้วย
เออ
แล้วนี่มึงอาจารย์เบียร์อุตส่าห์มามึงจะไม่ใช่มันไม่นั่งดูเฉยๆนะอย่ามานั่งหายใจ
ไม่ได้นะกดน้ำพริกด้วยนะ
มานั่งหายใจฟรีอย่างมีเกียรติไม่ได้นะ
กดน้ำพริกนะ
กดซื้อด้วย
เออกดไปด้วยนะอาจารย์สามานะ
อาจารย์อุตส่าห์มานี่อุตส่าห์มาจากหนองจอก
ใช่
ไกลนะ
ไกลนะเป็นชั่วโมงนะ
เออ
เออ
จัดให้หน่อยสิ
ถูกต้อง
อย่าให้เสียชื่อ
อืม
เขาไปเจนนี่ขายได้เยอะมากเลย
ถูกต้อง
ไปที่พี่กันก็ขายได้เยอะมาก
ถูกต้อง
เออ
มาติบัตแท็กนี่มันขายมาได้นี่กันเลย
แล้วอาจารย์เบียร์เวลาไปไหนนะเขาเริ่มปิดเริ่มปิดตัวลง
กูนี่นะ เออ
เริ่มปิดตัวลง
ปิด
อีหาย
เออ เออเริ่มปิดตัวลงตัวลงนะอาจารย์เบียร์นะ
ที่นี่ก็จะปิดตัวแล้วเหรอ
ไม่ไม่ก่อนไม่ก่อนโอ้ยโอ้นี่ถึงปีหน้าจ้า
ยัง อ่
ฮะ
เดี๋ยวปีห
า
เอาปีหน้า
น้าจ้า
คิวยาวถึงปีหน้าจ้า
ปีหน้าจ้าปีหน้าจ้า
อ๋อไม่ธรรมดา
ไม่
และนี่
เว้ย
ธรรมดา
ดรมาริกาก็เลยแบบว่า
พระราชินีมาแล้วเหรอ
พระราชินีพระราชินีเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยเรือใบจ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อยังไม่มายังไม่มา
เวียดนามเพื่อนรักเวียดนามเพื่อนรัก
ทุกคน เวียดนามเพื่อนรักอ่าเวียดนามรั้วสูงสามเมตรเดี๋ยวกูทำเดี๋ยวมึงมาช่วยออกแบบให้กูหน่อย
เวียดนามเพื่อนรัก เวียดนามเพื่อนรัก
เวียดนามเพื่อนรัก
นี่เวียดนามเพื่อนรัก
เวียดนามเพื่อนรักจ้า
มาเวียดนามเพื่อนรัก
ไม่มีเพลงเวียดนามเหรอ
เออเพลงเวียดนามเวียดนามหน่อยดิเวียดนามเพลงลูกทุ่งเวียดนามหน่อยสิ
เออเวียดนามเวียดนาม เออ เออมึงดูทุกชาติใครมามีทุกชาติเตรียมไว้นะ
mấy cốc đấy จะlấy cái mấy câu mới lệ lệ mấy đấy mấy đấy mong đợi mà muốn đắm ai đà ờ
ดำเหมือนดักเด้อ่ะ นี่นี่
เพลง
你便是我不悔，家人吧，天地吧，
เหมือนอาราบิกโลตัส แม่กูเหมือนอาราบิกโลตัส
<laughs>
แม่กูอาราบิกโลตัส เออนี่อาราบิกโลตัสอ่ะ อะไรอาราบิกโลตัสอ่ะ เลิศเลิศ นะอย่าลืมกดด้วยดูอย่าดูโชว์อย่างเดียวอ่ะอาจารย์ไม่มีแบบนี้สิใช่ไหม
เออกูไม่มีกูทำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมเขาเปิดตอนกลางคืนวะไอ้เหี้ยแม่งมองไม่เห็น
เอาก็ตอนกลางมันมันร้อนหรือเปล่า ไอ้นี่ก็ มันร้อนหรือเปล่า
เขามีไฟเขามีไฟ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทย
ไฟแดง
เออไทยแลนด์ด้วยไทยแลนด์
แลนด์ ราชินีมาแล้วไทยแลนด์แม่ ไทยแลนด์
พระราชินีเป็น เฮ้ยเชียร์เชียร์พระราชินีพระราชินี
ราชินีจ้า ต้องพระเจริญจ้าต้องพระเจริญ
ขาพระบาทเลยนะ
ต้องพระเจริญจ้า ต้องพระเจริญ
ขาพระบาทดิ
เฮ้ราชินีมาจ้า
พระราชินีเป็นนักกีฬาทีมชาติเรือใบจ้า
ไปจ้า
เรือแผ่นดินไป เพื่อโลกเรา เพื่อ ใจเลยใจ
ราชินีมาจ้า
พระราชินีเสด็จจ้า
ทุกคน
พระราชินีเสด็จพาเหรดจ้า
จ้า
มีประเทศเดียวในโลกจ้ะพระราชินีเสด็จพาเหรดเปิดงานกีฬาและเป็นนักกีฬาทีมชาติกีฬาเรือใบจ้ะ
จ้า นี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงนี่มีคนฟังมันจะถูกต้อง
ทรงพระเจริญ
เป็นไง
ทรง กีฬาจ้า
เป็นยังไงจ้า
มีประเทศเดียวในโลก
นี่
พระราชินี
จ้ะ
จ้าราชินีมาจ้า
พระราชินีพระราชินีมา
พระราชินีจ้า
ประเทศฉันจ้าราชินีมาจ้า
โฟกัสโฟกัส โฟกัสไปที่พระราชินีได้กล้อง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 
เฮ้ยราชินีมาจ้า
ซูมไป zoom in zoom in
เป็นไงล่ะ
ไปที่พระราชินี
นี่
เป็นไงล่ะพระราชินีฉัน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
พระราชินีทรงเป็นนักกีฬาเรือใบและสวยงามสง่าแข็งแกร่ง strong มากจ้ะ
อ่าพระ
พระราชินีของฉัน
นี่พระชินีของฉันเป็น
ราชินีพระราชินี
อ่า
ไงล่ะ
เป็นไงล่ะพระราชินีของฉันเป็นยังไงล่ะฟิลิปปินส์เป็นไงเฮ้ยเขมรว่าไงนี่พระราชินีของฉันเว้ย
เออ อ้าว
เออ
โอเค
เออไม่เป็นไรไปเรื่อยๆอ่ะไปเร็ว พระราชินีนี่นนพระราชินีอยู่หลังธงชาติเห็นไหมเออ
เออ
เออ เออพระราชินีพระราชินีเป็นนักกีฬาเรือใบแล้วก็ทรง strong แข็งแรงสามารถปีนขึ้นไปบนเรือใบได้นะ แล้วก็สามารถที่จะเออเขาเรียกว่า เออใช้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  ฝ่าสมรภูมิคลื่นได้ดีมาก
จริงจริง
อ่า
สมรรถนะท่าน strong แข็งแกร่ง
อืม
เลิศมาก
ส่งพันเลิศ
ทรงพระเลิศ
สมพระเลิศ
ส่งพันเลิศ ส่งพันเลิศรัก
ทรงพระเลิศมากค่ะ
ส่งพันเลิศทุกคน
ทรงพระเลิศมากเลยค่ะ
ส่งพระเลิศ อืมนะครับส่งพระเลิศ I love you ทรงพระเลิศ นะครับ
เหนื่อย
ขออาจารย์บีเสร็จละ
เออพอละเหนื่อย
อันนี้วิธีเปิดนะคะทุกคน
อืม
ฝากกดซื้อของในตะกร้าด้วย
อ่ะ
ได้ มา
ต่อไปเป็นการขายของอ่ะกดซื้อของด้วยค่ะ
จ้า
น้ำพริกเออตอนนี้มีกี่ตะกร้านะจ๊ะมีกี่ตะกร้า
หมดมีทั้งหมดห้าตะกร้า
ห้าตะกร้านะคะตะกร้าแรกนะคะขอตะกร้าแรกเป็นหมูค่ะนี่เป็นหมูแดดเดียวและหมูแดดเดียวนี้นะคะอร่อยมากเลยได้บริการกินแล้วนะคะถ้าเกิดทอดแล้วนะคะทอดแล้วปุ๊บเอาเว็บได้นะคะแล้วถ้าเกิดได้นะคะข้าวเหนียวนะอุ่นๆร้อนๆนะให้นักเรียนไปโรงเรียนได้เลยลูกหลานเรียนหลนจัดไปเลยนะคะหมูแดดเดียวอาจารย์เบียร์จัดไปที่ถุงละ
ทอดแล้ว
ร้อยสามสิบเก้าบาทจ้า
สามร้อยสามสิบเก้าบาทจ้า
กดเลย
ถุงนึงได้ขนาดนี้เธอดู
ห้าร้อยกรัม
เลิศมาก
ครึ่งโล
อืม
ครึ่งโลเลิศ
เลิศ
นะเอา
นะครับ
กดหมูแดดเดียวก่อนห้าสี่สามสองหนึ่งกดจ้า
ก็จ้าเป็นไง
กดเลยกด เลย
ช่องเรา ทุกเหตุการณ์ ยิงสดตลอด
เดี๋ยวกูรอกิฟฟินขึ้นนะ
ไง เดี๋ยว เรา นี่โหแล้วแล้วของไทยนะ มันล้ำปเหลือเยอะไปเยอะขนาด
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดจ้ะ
ก็เลยจ้า ดูหน้าคนไทยโอ้โห เอาเขาเต็มเลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เออเยอะ
บ้านเกิดเมืองนอนเอาเขาเต็มสนามเลยเป็นไง
มันต้องเดินเต็มสนามสิถ้าเกิดไม่ขึ้นกันไปเยอะๆมันก็หลงเหลงกันดิ
เราเป็นเจ้าภาพ
ใช่ไหมดู เป็นไงเป็นไง
เนี่ยนักกีฬานักกีฬา
นักกีฬาทั้งหลาย
นักกีฬาทั้งหลาย
เป็นไงเป็นไงเห็นแล้วปลื้มใจเห็นแล้วปลื้มใจ เดี๋ยวอาจารย์จะกลับเลยไหมหรือว่า
ใช่นะครับ
น่ะเดี๋ยวอาจารย์พักผ่อน
น้ำพริกอาจารย์เบียร์ก่อนตะกร้าที่สองเป็นตะกร้าน้ำพริกอาจารย์เบียร์
กดเลย
พี่โก้น้ำพริกอาจารย์เบียร์
พี่กรณ์
พี่กรณ์
พี่กรณ์โอ้ย
ขอขอน้ำพริกอาจารย์เบียร์
เออ อืม
ห้าสี่สามสองหนึ่งกดจ้า
กดเลย
กดเลย
ปลาสลิดต้มยำนะจ๊ะตะกร้าที่ปักหมุดอยู่เลย
ปลาสลิดต้มดำนะจ๊ะ
ต้มยำแม่ต้มยำ
นี่สองกระปุก
อันนี้กระปุกสองกระปุกเท่าไหร่นะ
ขายสองกระปุกสี่ร้อย
สี่ร้อยสองกระปุกจ้ากระปุกละสองร้อยกดจ้า
กดเลยจ้า
กระปุกละสองร้อย
น้ำพริกอาจารย์เลียอาจารย์เบียร์มี
อาจารย์เบียร์
น้ำพริกอาจารย์เบียร์มีทุกขนาด
อาจารย์เบียร์
อาจารย์ไม่เลีย
อาจารย์เบียร์
อาจารย์ไม่เรียกอาจารย์เรียกไม่ได้
น้ำพริกอาจารย์เบียร์มีทุกขนาด
คนละหนึ่งออเดอร์นะทุกคน
ขอคนละหนึ่งออเดอร์จ้า
ชอบเนี่ยมีถ่ายทอดชอบ
เออไม่ก็ไม่ได้ดูอ่ะ
เลิศ
วันหลังวันหลังดูวันหลังดูอาจารย์
จัดไปจัด
ฮะ
happy ไหม
ดีปวดท้องดีมันมวนท้องดี
อ้าวจะอ้าว อะไรว่าจะขี้เท่าแล้ว
อันนี้อร่อยฉันชอบอันนี้อ่ะ
ดีสนุกดี
เออ
สนุกดีสนุกดี
มี
มะม่วงแห้งคลุกกะปิ
ชอบมะม่วงใช่ไหม
มีปลา มีปลาช่อนขายไหมครับมึงไปตลาด มึงไปตลาดปลาปลาช่อนมึงไปตลาดเลยไปซื้อเสร็จแล้วก็ปล่อยด้วยนะตรงแม่น้ำเจ้าพระยาฝาก
อันนี้กะปิใช่ไหม
เออฝากฝากอนุโมทนาให้กูด้วยมัน
มีตะกร้ามะม่วงไหม
เออ
มีมี
มะม่วงอร่อยมาก เธอ
กระโปรงไอ้สามกระโปรงสี่ร้อยห้าสิบบาท
กดเลยจ้า
มะม่วงเนี่ย มันเป็นมะม่วงอบแห้งคลุก กะปิ
อืม
อร่อยแบบแซ่บอีหลีก็ได้มะม่วงอร่อยมาก
จ้ะ จ้ะ
ใช่มะม่วงอร่อย
รส อืม
มะม่วงมีกะปิมะม่วงคลุกกะปินะคะ
โอ้ยกลิ่นกลิ่นดีนะอาจารย์
ดี
กลิ่นมาถึงนี่เลยอ่ะ
แล้วก็ มะม่วงคลุกเกลือ
พริกเกลือ
อืม
พริกเกลือแล้วก็กะปิ
เออคลุกพริกเกลือ
จ้ะ
แล้วกะปิแล้วคางกุ้ง
ทานกุ้งนี่รสเนอะ
คางกุ้งกินอยู่ป่ะ
มี
อร่อยอะ
วันหลังมีหัวกุ้งไหม
เออ
หัวกุ้งอยากจะทำอยู่แต่ว่ามันทำไม่ทัน
ทำไมไม่ทำอ่ะ อ๋อ
มันขายดีจัด
แล้วคางกุ้งอ่ะ อร่อยจัด
อร่อยจัดให้แม่อร่อยจัด
ของกระเป๋าคางกุ้ง
เอออร่อยจริง
มีผงแยกอร่อยมาก
อร่อยมากอ่ะ
คลุก
มี
คาง
ได้เขย่า
ผงแยก
กุ้งอ่ะ
ได้
กูแกะให้หมดเลยน่ะ
อืมเนี่ยเนี่ยดูสิกุ้งนี่ดูนี่นี่กุ้งนี่
มีผง
เออคางกุ้ง
นี่
มีผงคางกุ้ง
นี่ ไอ้กินแล้วผมร่วงไหม
ไม่ร่วง
อ่า
คางกุ้งนะกดไปเลยกระเป๋าคางกุ้งห้าสี่สามสองหนึ่งกดค่ะ
ก็จ้า เนี่ย
ตะกร้าที่ปักหมุดนะครับผักกุ้ง
เลิศ คางกุ้งแล้วดูซีเกมได้เพลินๆเด้อ
เออ กดสั่งไปไปนั่งดูกีฬา
เออ
อ่าไป
ไป
เราสบายดีเดี๋ยวพม่า
อ่าเอาน้ำพริกกลับไปขอบคุณนะคะทุกคนและสามารถไปกดสั่งซื้อน้ำพริกอาจารย์เบียร์ที่
อืม
showcase ของแทคภรันยูตลอดค่ำคืนนี้ได้หมดเลยและพรุ่งนี้ก็ซื้อได้ซื้อได้ showcase แทคภรันยู
เราจะคาตะกร้าให้อาจารย์เบียร์ไว้
เราจะคาตะกร้าไว้
คาตะกร้าไว้
เราจะคาไว้
เราจะคาตะกร้าไว้นะคะ
มีอะไรนึกถึงช่องนี้ได้
ได้
มันช่องพักใจ
ไม่ไม่อันนี้ของฉัน
พักใจ
ถ้ามีดราม่า
อาจารย์ของฉัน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 เอามานี่
พักใจ
ไม่มีใครก็มานี่
เออเออมันต้องเอา
เออ
อยู่คนเดียวมันเหงา
กูจะกิน
อยู่ที่นี่ทุกวันเลยเหรอ
วันนี้จะไปรอดไงจะได้กูเอาไป
ก็เกือบทุกวัน
ดรมาริกาก็อยู่ที่นี่ทุกวัน
วันนี้ ก็อยู่ที่นี่ก็คือเซ็นสัญญาแล้วอะ
เออ
เอ้าจริงเหรอ
หยอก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 โอ้ยใครนี่ล่ะ
เอาเอาฝามานี่
จริงๆอาจารย์
ชั่วคราว
อาจารย์เบียร์มีปัญหาอะไรก็นึกถึงที่นี่ไว้
ได้เลย
ที่นี่เป็น safe zone อาจารย์
เออ
อัดคลิปด่ามันแทนกูด้วย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
<laughs>
เวลาใครด่าฉันก็อาจารย์ก็ด่าให้ด้วยนะ
เออได้
ใช่เออ
แล้วแลกเวรกัน
เออ
แลกกัน
แลกกัน
แลกกันเฝ้าบ้าน
เออไม่เป็นไรดราม่าเรื่องปกติ
เออเป็นเรื่องปกติ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ผ่านไปนะ เมื่อก่อนนะมันไม่มีคอมนะอาจารย์
เออ
เมื่อก่อนมันจะมีอันนี้แม่พวกหนังสือดารงดารามันจะมีหนังสือ
อืม
เออ
โอ้โหแท็กนิวเต็มเลยหนังสือ
อืม
เดลินิวไทยลงไทยรัฐสตาร์นิวก็สิบมีหมด
ด่าแทคภรันยู
แบบแพ็คแบรนด์ยูแต่ลืมๆไปเดี๋ยวสักพักมันก็จะเป็นเหมือนที่ห่อกล้วยอ่าในกระดงกระดาษผ่านๆไปอย่าไปซีเรียสดามงดราม่า
อ๋อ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  อ๋อ ใช่ถูกต้อง
จริงๆไม่ต้องสนใจนี่เบียร์ต้องฟังแท็กไว้แท็ก
เออ
เมื่อก่อนภรัณยูโดนด่าว่าอะไร
ทำ
<laughs>
เมื่อก่อนภรัณยู
โอ้ยเยอะเจ้าชู้บ้างโอ้ยเยอะแยะหนักเลยมีอยู่เรื่องเดียวเสียเรื่องผู้หญิงเมื่อก่อน
เจ้าชู้
เจ้าชู้เรื่องเดียวผู้หญิง โลกการไม่เป็นแต่เรื่องผู้หญิงแค่นั้นนอกนั้นไม่มีอะไรเลย
แต่จริงๆเป็นคนดีนะผมจะบอกให้แทคภรันยูจริงๆแล้วเป็นคนดี
เออ อืม
ไอ้เรื่องเจ้าชู้นี่อีกเรื่องนึงแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้เจ้าชู้
อืมเอาดีๆนะเอาดีๆนะเอาดีๆนะสวยเมื่อกี้สวยเมื่อกี้มาสวยเมื่อกี้มาคือสวยเลยอย่ามาแบบตบตะลุกตุบตับ
ปัจจุบัน
ดีแต่ไงพี่
เอ้า
เออ
ดีแต่มี
ไม่ได้อันนี้กูพูดจริงๆแทคภรันยูจริงๆเป็นคนดี
อาจารย์เออ
พ่อเขายังบอกเลยว่าเขาเนี่ยเขาเนี่ยพ่อเขายังบอกเลยว่าเขาเนี่ยถูกเลี้ยงดูจากพ่อมาดีมากแล้วเขาเป็นคนมีวินัยมาก
พอพอ ก็จะพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว เออ
และเป็นคนที่อดทนมาตั้งแต่เด็ก
เออ
นี่พ่อเขาพูด
เรื่องจริงเหรอ
เออ
จริง
จริงๆ พ่อแม่แยกทางกันอยู่กับพ่อลูกพ่อเลี้ยง
เป็นคน เขาเป็นคนอดทน
อ๋อ
เออ
เป็นคนอดทนมีวินัยแล้วก็เป็นคนรับผิดชอบสูงพ่อเขาพูด
อืม อืม
แล้วก็วงการบันเทิงอะนะมันก็มีหลายเรื่องแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็หน้าตาดีไงแม้คนมาจากเจ็ดยอดเชียงใหม่เนาะก็หน้าตาดีเหมือนหนุ่มเกาหลีไง
เอาละ เอาละ
ก็สาวๆก็สนใจเป็นธรรมดา
อ่า
ก็เลยเจ้าชู้
เออ เออไม่มันเป็นการเจ้าชู้แต่ผู้หญิงมันชอบเยอะ
อ๋อผู้หญิงมาจีบแต่เราไม่ได้เอา
อืมใช่ เอา
เอา
เจ้าชู้ผิดไหมจะจะตกนรกไหมเจ้าชู้ตกนรกไหมอาจารย์
มีเมียหรือยัง
ฮะตอนนั้นยังไม่มีสิ
มีเมียหรือยัง
ตอนนั้นยังไม่มี
ถ้ายังไม่มีใครเป็นเจ้าของก็ไม่ได้เป็นอะไร
ถูกต้อง
ไม่ตกนรกเว้ยเอ้ยกูไม่ได้ลงกระทะฮอตเดียวกับมึงเว้ย
สามารถทำได้ แต่มึงต้องขออนุญาตพ่อแม่เขาก่อนนะ
อะไรนะโอ้
ไม่จะขออะไรมันก็ไม่ขอ
ต้องขออนุญาตพ่อแม่เขาก่อน <laughs> ก็ชัวร์จะผิดทั้งคู่ทั้งนั้น
อ่าได้งั้นกระทะเดียวกัน ได้ครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณมากนะ
<laughs> ขอบคุณมากเลย
มันก็ไม่ต้องขอหรอกเพราะไอ้ผู้หญิงมันก็ไม่ได้ขอพ่อแม่เหมือนกัน
อนุโมทนา
จะมีใครขอเชิญ
<laughs> ไปด้วยกันทั้งคู่
ไม่มีหรอกขอไป
เออ
featuring กับแทคภรันยูหน่อยนะแม่มันก็ไม่ไปขออนุญาตแม่มัน
เออไม่มีหรอก
เหมือน
เออ
เหมือนกัน
หมูกรอบเลยอ่ะ
เออไม่ได้กินนะจ๊ะไม่ได้กินนะจ๊ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้กุ้ยช่ายไม่ได้กินนะจ๊ะ
เออ กุ้ยช่าย เฮ้ยแต่หน้าตาน่ากินมากเลยอ่ะ
เออไม่กินนะจ๊ะไม่กินนะจ๊ะกินไม่ได้จ้าถือศีลแปดนะจ๊ะเบียร์เบียร์ถือศีลแปด
ดู
เอาไป
นะจ๊ะ
ดิมันน่ากินนะดูดิ
เอาไปกินตอนเช้าไหมอ่ะ
ไม่กินตอนเช้าได้
เอาไปตัด
ไม่แต่ว่ามันจะยังไม่นี่อยู่เหรอ
เออ
เออเดี๋ยวก็ว่าตรงไปทอดเสียไปตรงไปเอ้ยเพื่อนแม่มาเพื่อนแม่มาเพื่อนแม่มาไปเคลียร์ดิ
ไม่ใช่มันจะซีดหมดแล้วเหรอ <laughs>
มึงเชื่อไหมไม่อย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ วันดีคืนดีถ้ามันนัดโทรหาแม่กูนะ เออแล้วเด็กพะเยาเหมือนกันนะ
เราไม่กล้าพูดอะไรเยอะแยะ
เออเยอะแยะด้วยไอ้จริงๆ ไอ้เอาครับมาที่ผมก็ได้พี่กรณ์พอมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวจริงๆวันดีคืนดีเว้ย
เธอสบายดีแหละ
ไม่ต้องวันดีคืนดีโอ้โหแล้วกูมากับนายกด้วย โอ้โหสวยเลยโอ้แล้วแต่งชุดไอ้เยี่ยมเขาเนี่ยหนักเลยคราวนี้
เออ เออ
เฟรมดีเฟรมดี
เฟรมดีด้วยเฟรมเหมือนคือกูปฏิวัติแล้วอะตอนเนี้ย แม่กูวันดีคืนดีคนพะเยาเหมือนกันทำนัดโทรมา ตกใจโอ้ยยังเดี๋ยวต้องมานั่นต้องคุยมันอยู่
กูไม่ได้คุยมาเป็นปีแล้วมึงโทรมายังหยัง
เอออยู่ที่ทำนั้นเออนะเออ
อ๋อเมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวมานั้นมามาเออเนี่ยรักแฟนตอนนี้พอดีเลยถ้ามีอะไร มึงกูปฏิวัติแล้วตอนนี้แล้วตอนนี้ดูดูดูชัดเลย ชัดเลยแม่มีรายรับคนเดียวเลยตอนเนี้ย
เออ
เนี่ยดูเฟรมน้องกำลังสวยเลย
เออ
อืมแล้วเอากว้างสิกว้างเห็นเวลาโดนโดนไม่หมดสิ
ท่านนายก
อาจารย์เบียร์บอกคุณโดนใจพวกไปด้วย
<laughs>
สงสารอาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ขอบคุณมากครับ
จ้าสาธุอนุโมทนาด้วยจ้าอนุโมทนา
เอาเออแล้วคนชอบด้วยคนเดียวสิวะ
เออพวกปัญญาอ่อนอย่างนี้ไง
เอา
อ๋อจะกลับแล้ว
จ้าสาธุสาธุ
เออจะกลับแล้วอาจารย์เบียร์บอกพวกมึงปัญญาอ่อนแล้วกูไปแล้ว ไม่อาจารย์เบียร์เขามีคิวแค่นี้จ้ะแล้วก็เขาจะต้องกลับไปพักผ่อน
มีคิวแค่นี้
ดูแลตัวเองนะ
ใช่
เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไป
ใจดีๆนะ
พรุ่งนี้มีงานเออ
เทศนาอีก
วันนี้มีงานไปไหนอ่ะ
พรุ่งนี้มีงาน อะไรนะรายการอะไรนะ
เผือกร้อนโอ้ยเผือกร้อนด้วยอ๋อเรียบร้อยอาจารย์
เผือกร้อนเผือกร้อนอ๋อ เอารู้จักเหรอ
แต่ว่าไปเนี่ยก็สมควรนะอีอีคำแก้วจะหลงรักอาจารย์เบียร์ก็หล่อนะเดี๋ยวยืนอยู่
ใช่อาจารย์เบียร์ต้องรอสมัยก่อนรอ
อ่ะลองยืนอ่ะลองยืนอ่ะเนี่ย
ที่ได้
อาจารย์เบียร์ยืน
อาจารย์เบียร์หล่อนะ
หล่อนะดู เนี่ย
เพื่อ
เอา
เพื่ออะไรผมไม่เข้าใจ
นี่ไง
โชว์ให้คำแก้วมันดู
เอาโชยครับแก้ว
สวัสดีนะครับพี่หมีไว้ไงผมไลน์หาขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะพี่หมีขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาอาจารย์
ขอบคุณมาก มีอะไรไลน์คุยกันพี่หมี
ได้ครับ
ได้อาจารย์นอนร้องไห้ปะกลางคืน
แล้วเดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่
อะไรนะ
เดี๋ยวมีโอกาสมาใหม่แต่ถ้าไม่มีโอกาสผมไม่มาหรอก
มีมีสิมีสิไม่มีโอกาสอะไรล่ะ เออ
อาจารย์เคยร้องไห้ไหมบางทีนอนเหงาเหงา
นอนร้องไห้มีไหม
ไม่เคยเลยเหรอ
นอนนอนกอดเออ
เบอร์เจอร์เบอร์เจอร์ชิบหาย
เนี่ย
สาธุอาจารย์มีคนบอกสาธุอาจารย์อาจารย์ยังไม่ได้บวชเลยมึงสาธุอะไร
เออ เออ
ทุกคนช่วยกดกดใจไปให้ถึงล้านใจเร็ว
จ้ามาแล้วถึงแล้วใจหน่อยแล้ว อาจารย์เบียร์น่ารักเดี๋ยวว่ามาเขาเรียกว่ามามา
น่ารัก
มาเขาเรียกมาพักผ่อน
ศาลาคนเศร้า
มาพักผ่อนมาพักผ่อน
ศาลาพักใจ
มาพักใจ ถือว่าสบายสบายถือว่าสบายสบาย
อาจารย์เบียร์เป็นคนดี เออแล้วเป็นคนน่ารัก
อืม
นะแล้วก็เป็นคนที่เออเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะ
ครับ อ้าว
อะไรวะเฮ้ยมึงเอาให้อาจารย์เบียร์ไปกล่องหนึ่งได้ไหม
ลูกค้าดักขึ้นตรงนั้นออกแล้ว
อ๋อลูกค้าลูกค้าดักให้แล้ว
มีแต่คนนะ
อันนี้นะ
แม่นครับ
แกอยากกินอันนี้
มันคุณ คุณอยู่